ค่ะจากที่พวกเราได้เรียนรู้นะคะ วิถีเกษตรตามรอยพ่อนะคะ พวกเราก็จะได้เอ่อรู้เกี่ยวกับโครงการต่างๆ มากมาย มีทั้งหมด
ใช่ค่ะ
แปด โครงการด้วยกันค่ะ
แปดโครงการใหญ่ ๆ เลยนะคะ โครงการแรกก็คือโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาค่ะ โครงการที่สองคือโครงการหลวงค่ะ โครงการที่สามคือ ศูนย์ศึกษาพัฒนาห้วยฮ่องไคร้ค่ะ โครงการที่สี่คือศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานค่ะ
และโครงการที่ห้านะคะ โครงการศูนย์พัฒนาการ เขาหินซ้อนค่ะ และโครงการที่หกนะคะ ศูนย์พัฒนาการศึกษาอ่าวคุ้งกระเบนค่ะ โครงการที่เจ็ดนะคะศูนย์ศึกษาพัฒนาการห้วยทรายค่ะ
ใช่ค่ะ
และโครงการสุดท้ายนะคะ
ใช่ค่ะ
โครงการศูนย์การศึกษาพัฒนาการ พิกุลทองค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ละโครงการนะคะ มันก็จะมีความอ่า
แตกต่างตามสภาพภูมิอากาศค่ะ
ใช่ค่ะ มีปัญหาอะไรท่านทรงพระองค์ทรงแบบ
จัดตั้งโครงการนี้ขึ้นมาแก้ไขปัญหาต่างๆค่ะ
ใช่ค่ะแต่ละโครงการจะแตกต่างกันออกไปนะคะ ก็อย่างเช่นโครงการอ่าส่วนส่วนพระองค์สวนจิตรลดานะคะ ก็คือท่านก็คืออะไรอะ
ทรงแบบว่าคือพื้นที่นั้นมีปัญหาตรงไหนแล้วก็แก้ไขตรงจุดนั้นนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะก็คือการอ่าหาวิธีแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรนะคะ อย่างเป็นระบบคือเป็นขั้นเป็นตอนตั้งแต่การวัตถุดิบจัดจำหน่าย แล้วก็ที่เหลือจากจะจัดจำหน่ายเนี่ยเขาก็จะเอาไปอ่าทำให้พัฒนาให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ
ใช่ค่ะโครงการที่สอง
ส่วนโครงการที่สองก็คือโครงการหลวงนะคะ เป็นโครงการพระราชดำริ ซึ่งพระองค์ทรงมีประสงค์ที่จะแก้ไขปัญหาการตัดไม้ทำลายป่าของของอ่าชาวเขานะคะ แล้วก็หาพื้นที่ที่เหมาะสมทดแทนการที่ชาวเขาอ่ะปลูกฝิ่นนะคะ
ปลูกฝิ่นค่ะ
ค่ะ แล้วก็โครงการต่อไปค่ะ
ก็อย่างเช่นโครงการพิกุลทองนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็แก้ปัญหาเรื่องของเอ่อสภาพดินที่ไม่สามารถทำการเกษตรได้นะคะ เพราะพระองค์ทรงคิดใช่ค่ะ
เป็นปัญหาหนัก
ทรงคิดการเปลี่ยนจากดินที่มันเป็นกรดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็โครงการสุดท้ายนะคะที่จะยกหยิบยกให้เพื่อนๆรู้กันก็คือโครงการเอ่ออ่าวโครงการ เอ่อเขาหินซ้อนค่ะ ก็เป็นอย่างเช่นเขาปลูกแบบว่าพื้นที่เดี่ยวอะค่ะ
ค่ะ
ก็คือปลูกมันแบบปลูกอย่างเดียวไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มันก็เลยไม่มีการปรับสภาพพื้นดิน
ใช่ค่ะ
พระองค์ก็ทรงแก้ไขปัญหาณจุดนี้ค่ะ ค่ะ
ดูจากเรื่องเล็กๆ เป็นเรื่องใหญ่เป็นทำให้แก้ปัญหาทำให้อ่า
ประชากรเนี่ย
ชาวบ้านเนี่ย อ่าสามารถพัฒนาตัวเองได้
ใช่ค่ะ
มีความชีวิตที่อ่า
ดีขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งทำให้ปัจจุบันอ่าทำให้ประเทศไทยเราอ่ะ
เจริญขึ้นค่ะมีเกษตรกรที่แบบว่าเขาก็มีเอ่อยังไงคะคือ
เจริญขึ้นแล้วใช่ค่ะ เขามีอาชีพพัฒนาสามารถดูแลตัวเองได้ไม่ต้องไปพึ่งพาคนอื่น
ใช่ค่ะ ด้วยเศรษฐกิจพอเพียงนี่แหละค่ะ
ซึ่งพิพิธพิพิธภัณฑ์นี้นะคะ ก็จะแบบว่า <laughs> เขาเรียกอะไรวะ
เป็นพิพิธภัณฑ์มีชีวิตนะคะ
ใช่ค่ะคือจะรวมอ่ารวมโครงการพระราช่ดำริทุกอย่างของพระองค์นะคะ
ตางๆใช่ ที่พระองค์ทรงงานทุกอย่างเลยนะคะมาจาก
ใช่ค่ะ อาจจะไม่หมดแต่ว่าอยู่ในนี้นะคะ ถ้าใครอยากสนใจมานะคะ
ใช่ค่ะ
เราก็จะมีอ่า
เป็นข้อมูลเพิ่มเติมค่ะคือถ้าสมมติว่าใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะอาจจะมาได้ตัวเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อยากศึกษาหรืออ่า หาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
ศึกษาใช่ค่ะ
จากเว็บไซต์ด้านล่างนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook
อินสตาแกรมนะคะแล้วก็เว็บไซต์ด้วยนะคะมีเบอร์โทรติดต่อตามที่อยู่และที่สำคัญนะคะเรา
ค่ะแล้วก็มี เว็บไซต์ค่ะ ค่ะ และสุดท้ายนี้
ใช่ค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะ เราก็ต้องขอขอบคุณ
อ่าสถานที่ที่สวยงาม
สถานที่ มาค่ะที่ให้เราได้ถ่ายทำแล้วก็เอามาให้เพื่อนๆเรียนรู้ด้วยกันนะคะ
ใช่ค่ะ ที่มีความรู้มากๆนะคะคือก็คือ
คือพิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ใช่ค่ะ และสำคัญนะคะที่ขาดไม่ได้และต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากก็คือ
นะคะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐธิราสุขไพบูลย์นะคะ ที่ช่วยให้คำปรึกษา
ที่ช่วย ปรึกษาตลอดนะคะ
ใช่ค่ะทั้งตั้งแต่
การเริ่มดำเนินการเลยค่ะ
มาเริ่มมาใช่ค่ะ
และก็แนะนำสถานที่แห่งนี้ให้เราได้ถ่ายทำให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับพวกเรานะคะ
ใช่ค่ะถ้าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจอีกก็
สามารถ
มาได้เลยนะคะ
ติดตามรายละเอียดที่เราได้บอกไปข้างต้นเมื่อกี้นี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ถ้าเกิดแล้วติดตามผลงานของพวกเราได้ต่อไปก็คือ กด
ทางช่องทางต่างๆอย่างเช่นเฟซเอ่อ
ใช่ค่ะ Facebook
เอ่อ YouTube ค่ะ
Facebook YouTube ช่องที่อ่าที่ดูกำลังดูอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือ จุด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 ตามที่อยู่ข้างล่างค่ะ โอเคค่ะ
ใช่ค่ะแล้วค่ะพวกเราก็ขอการจบรายงานเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ